นักแสดงสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช จำเลยที่ เจ็ด ในคดี Forex-ทรีดี ได้ถูกปล่อยตัว หนึ่งทุ่มคืนนี้ หลังศาลให้ประกันตัว ตีราคาประกัน ห้า ล้านบาท ในคดีมหากาพย์ Forex-ทรีดี ถูกศาลพิจารณาและมีคำสั่งอนุญาตให้ได้รับการประกันตัวแล้ว ซึ่งทางทนายความได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพิจารณาคดี โดยการเสนอหลักทรัพย์เป็นแคชเชียร์เช็ค ห้า ล้านบาททางศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยใช้เงินประกัน ห้า ล้านบาท พร้อมเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อศาลภายใน เจ็ด วัน และรายงานตัวทุกเดือนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง และให้แจ้งกองตรวจคนเข้าเมืองให้ทราบด้วย โดยศาลได้ออกหมายปล่อยตัว และจะมีทนายเดินทางไปรอรับตัวพิ้งกี้ที่หน้าทัณฑสถานหญิงเวลา สิบเก้านาฬิกา.